กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน เกิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีมติเห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ และได้มอบให้กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานดำเนินงาน โดยมีเงินให้ครัวเรือนยากจนเป้าหมายได้ยืมไปประกอบอาชีพ โดยไม่มีดอกเบี้ย หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท กองทุนกขคจ บ้านตะแบกงาม เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีการบริหารจัดการในรูปแบบของคณะกรรมการที่เข้มแข็ง ได้ยึดหลักการบริหารงานในรูปแบบของคณะกรรมการ โดยใช้หัวใจในการทำงาน มีการจัดทำบัญชีคุมเงินฝากธนาคาร และบัญชีคุมลูกหนี้ สอง การบริหารสมาชิก มีการจัดทำสมุดบัญชีทะเบียนครัวเรือนเป้าหมายของสมาชิก สาม ด้านการติดตามดูแลครัวเรือนเป้าหมายที่ได้รับเงินยืมไปประกอบอาชีพอย่างต่อเนื่อง
กองทุนกขคจ เกิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงาน รับผิดชอบ และมอบให้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็นหน่วยดำเนินงาน โดยมีเงินทุน ให้ครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ได้ยืมไปประกอบอาชีพโดยไม่มีดอกเบี้ย หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท กองทุนกขคจบ้านตะแบกงามก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีการบริหารจัดการในรูปแบบของคณะกรรมการที่เข้มแข็ง
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผมก็ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน โดยการเป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นก็ ดำรงตำแหน่งประธาน ประธานกองทุนกขคจโดยตำแหน่งนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ ได้แนะนำในเรื่องของการ หลักการของการบริหารต่างๆตั้งแต่อดีตผู้ใหญ่บ้านคนเดิมนะครับ โดยหลักการการบริหารนะครับผมก็หาประสบการณ์และก็ถามขอคำเสนอแนะจาก เจ้าหน้าที่ของ หลายส่วนนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแม่วงก็ได้ให้คำแนะนำนะครับในเรื่องหลักการบริหารกองทุนกขคจนะครับ การบริหารกองทุนกขคจครับหลักสำคัญนะครับก็คือหัวใจนะครับเป็นคณะกรรมการนะครับ คำว่าคณะกรรมการหนึ่งไม่ใช่ประธานไม่ใช่กรรมการนะครับก็คือรวมเราก็จะแบ่งหน้าที่กันในเรื่องของการบริหารไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินนะครับเราก็ต้องบริหารสมาชิกด้วยนะครับว่า บางทียืมไปนะครับเขาไปใช้จ่ายอย่างไรจะให้เกิดคุ้มค่ากับเงินที่กู้ไป ก็ติดตามตลอดนะครับ ถึงจะไม่ประสบผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ถือว่ากองทุนนี้ก็ช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ในบ้านนี่ก็เอิ้นว่ายายอุ่นก็หาแง่ไข่มดแดงมาขาย พ่อได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ที่แถวหมู่บ้านนี่ก็มดแดงก็มดก็ได้ไปไกล ได้ไปฮอด แถวสลบบาทแถวพูนใกล้ๆพุ่นนะ พ่อได้กองทุนตัวนี้มาซอยเหลือกับพ่อได้จุนเจือค่าน้ำมันไปไกลได้แน่ พ่อได้ใส่ได้ซอยพ่อได้อยากได้กิน ก็ขอบคุณเด้อขอบคุณ กองทุนนี่
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อคำมาเสียแก้ว ไอ อาชีพทำนาก็มีอาชีพเสริมคือทอเสื่อ ไป หาเอาตามคลองตามท้องร่องมาทำแตะกอนกะเคยลำบาก ไปเอากะลำบากอยู่ คือว่าต้องใส่แรงงานใส่นี่ แต่พอมีกลุ่มกองทุนตัวนี้มาซอยเหลือ รู้สึกว่าจะดีขึ้น ได้ทำได้ขาย
สวัสดีครับผมบุญเลิศเริ่มศรีครับ สมัยก่อนก็จะลำบากนิดนึงคือไม่มีทุนจะซื้อ พวกอุปกรณ์หรือพวกจักรเย็บผ้า ทำเป็นรายได้เสริมในช่วงหมดฤดูทำนา แต่พอได้ไอ้เงินช่วยเหลือจากกองทุนได้ซื้อจักรเย็บผ้ามา ก็พอมีรายได้เสริมในช่วงหมดฤดูทำนา
มีการจัดทำทะเบียนบัญชีสามเล่มอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นปัจจุบันทำให้เกิดการตรวจสอบง่าย นำไปสู่ความโปร่งใสแล้วก็ความไว้วางใจของสมาชิก ช่วงมาตรการโควิดก็ไม่ได้เข้านะคะ ไม่ได้พักชำระ คณะกรรมการมีการบริหารจัดการเงินกองทุนกขคจ ให้เติบโตขึ้นนะคะ จาก สองแสนแปดหมื่น เนี่ย ปัจจุบันนะคะมีถึง ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งถือว่าเติบโตขึ้น แล้วก็มีสมาชิกที่นำเงินกู้เนี่ยไปใช้ เป็นเงินลงทุนประกอบอาชีพจนประสบความสำเร็จ หลายๆครอบครัวนะคะ มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น จนได้รับ คัดเลือกให้เป็นหมู่บ้าน กองทุนกขคจต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นความภาคภูมิใจของ อำเภอแม่วงค่ะ
กองทุนกขคจบ้านตะแบกงาม ประสบผลสำเร็จ ประชาชนในหมู่บ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเป็นกองทุนที่มีการบริหารจัดการกองทุนแบบธรรมาภิบาล